สวัสดีนะครับสมาชิก ช่องทอฝันการเกษตรทุกท่านนะครับ วันนี้ ผมจะมาเผยเคล็ดลับ ต้นเตี้ย ผลดก แล้วก็ ติดดินนะครับ จริงๆก็ดกไม่มากนะครับมัน ร่วงบ้างอะไรบ้าง แล้วก็ตอนนั้น บำรุงตอนดอกไม่ดีนะครับก็เลยร่วงเยอะกิ่ง ดอกเยอะนะครับ ต้องฉีด แคลเซียมโบรอนนะครับผม ฉีดไม่สม่ำเสมอนะครับ ก็ถือว่า ติด จริงๆติดมากกว่านี้แต่ที่โตมาเนี่ยมันห้าลูกนี่แหละครับสมาชิกครับ ต้นที่พูดถึง จริงๆต้นนี้เนี่ยผม ทาบกิ่งแบบตอ ตอเปลือยนะครับ แล้วผมตัดข้างบนออก เขาก็ยังอุตส่าห์ออกลูกนะครับติดดินเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับติดดินเลย อยู่สองลูกนะครับ ส่วนต้นนี้เป็นพันธุ์ อาร์ ทู อี ทู นะครับเตี้ยติดดินเลย อันนี้เป็นต้นที่ผม ทาบกิ่งแบบตอเปลือยนะครับแล้วก็มาปลูก จริงๆดกดกมากนะครับแต่ว่าเขาร่วง เพราะว่า ฉีดแคลเซียมโบรอน ไม่สม่ำเสมอ ช่วงนี้ก็ใส่สูตร สิบห้า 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 นะครับเดือนละครั้งครับ เขาก็จะ แตกยอดใหม่นะครับ เนี่ย ถ่ายให้ชมว่า ติดดินเลยนะครับ เนี่ยแก้มกำลังแดงกำลังเข้าสี จริงมีเยอะกว่านี้นะครับบำรุงไม่ถึง ก็เหลืออยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดลูก ผมมีพันธุ์ใหม่นะครับ ก็เดี๋ยว จะทำพันธุ์ขายนะครับวางแผนก็คือ พันธุ์นี้ครับ ก็รอติดตามนะครับ วาเลเซียไพส์ ฝรั่งจากฟลอริดาฟลอริดานะครับ ส่วนตรงโน้นคือ น้ำตาลเตา นี่ครับน้ำตาลเตาตรงนู้นฟอร์จูนครับ บางคนอาจจะว่าเอ๊ะปลูกติดกันจังเลย ก็ ที่ปลูกติดกันเพราะว่า ผมจะ ไม่สนใจเรื่อง ผลผลิตไงครับผมสนใจเรื่อง กิ่งพันธุ์นะครับ ผมจะมาเสียบยอด นี่ไทจงนะครับ ไทจงหนึ่ง ตรงโน้นผมจำไม่ได้เป็นพันธุ์อะไรนะครับ แต่กำลังแตกใบอ่อนนะครับ แล้วก็ที่ครับเสียบยอดสำเร็จแล้ว เสียบแบบ ฝานบวบนะครับเนี่ย สำเร็จแล้ว อย่างน้อยก็ทีนวันแล้วครับต้นนี้ นี่ก็เป็นแบบทาบกิ่งนะครับ เอามาปลูก จริงมีมากกว่านี้นะครับ อีกต้นหนึ่งนะครับ อันนี้เป็น โชคอนันต์นะครับ ก็เตี้ยติดดิน เช่นกันนี่สามลูกนะครับ น่าจะเป็นปีที่ ที่สองนะไม่ค่อยได้มา บำรุงเท่าไหร่นะครับ ถ่ายให้ชมว่า เตี้ยติดดินเช่นเดียวกัน ส่วนพันธุ์นี้ จริงๆไม่ใช่แดงจักรพรรดิ แต่ผมมาเสียบยอดซึ่งไม่รู้ว่าพันธุ์เก่าเป็นพันธุ์อะไร เหลืออยู่ลูกเดียวครับ สงสัยต้องได้เปลี่ยน เขาเรียกอะไรถุงยางนะครับ ถุงยางเล็กไปละ นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาเปลี่ยนถุงยาง ครับผม พามาชมอีกต้นหนึ่งครับ ต้นนี้ น่าจะเป็นงาช้าง เพราะว่าผมซื้อมาผมก็ เขียนไว้เหมือนกันแต่ว่ามันนานไปมันมันหายครับป้าย ผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นพันธุ์อะไรผู้รู้ ทักมาในคลิปหน่อยนะครับอันนี้ไม่ใช่ ที่ทำทาบกิ่งนะครับ ทาบกิ่งตอเปลือยนะครับ ทาบกิ่งตอเปลือยก็นี่ครับที่ผมทำไว้ ออกรากแล้วนะครับเนี่ย ก็คือ รอตอ มายัดใส่แล้วก็ถุงมะพร้าวหุ้มนะครับปุ๋ยมะพร้าวหุ้ม ต้นนี้ จริงๆดกมากกว่านี้นะครับมันร่วงไป แล้วก็มีหลายรุ่นนะครับ รุ่นนี้ <laughs> อาจจะไม่ติดนะครับเพราะว่ามัน บำรุงอาจจะไม่ถึงนะครับ มีดอกแล้ว วิธีการที่ทำให้มะม่วงออกดอกตลอดทั้งปีนะครับง่ายๆ ก็คือ เมื่อเราเก็บผลผลิตแล้วให้เราตัด นะครับ ตัดไปหนึ่งข้อแล้วเขาจะออกมาเรื่อยๆถ้าเราบำรุงถึงถึงนะครับ ถ้าเราบำรุงถึงขึ้นอยู่กับ ความสมบูรณ์แค่นั้นเอง ก็ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเรา เอากิ่งนี้โทษทีครับเอาลูกนี้ เสร็จแล้วให้เราตัดนะครับ ตัดแต่งกิ่งตรงนี้ จริงๆต้องตัดไปข้อหนึ่ง อ่าอย่างนี้ครับอันนี้ยังไม่ใช่ ไม่ใช่ตัดตรงนี้นะครับจริงๆเรามาตัดตรงนี้ นี่ครับเสร็จแล้วเขาจะ แตกตาตรงนี้นะครับ แล้วก็แตกยอดใหม่แล้วก็แตก ดอกถ้าเราบำรุงถึงนะครับ ถ้าเขาสมบูรณ์เขาจะ แตกยอดตลอดปีครับ เป็น แต่ต้องเป็นพันธุ์ที่ออกลูกง่ายนะ อย่างเขียวสามรสอย่างเงี้ยออกลูกง่ายนะครับ โชคอนันต์ก็น่าจะได้ แต่บางพันธุ์เนี่ยออกลูกยากก็อาจจะไม่ออกตลอดทั้งปีนะครับ ขอให้เราบำรุงถึง เขาออกลูกให้เราแน่นอนครับ ออกดอกออกลูกทั้งปี ถ้าเราไม่บำรุงเขาก็จะรออาหาร เขาก็เลยไม่ออกนะครับ ก็ จะต้อง บำรุงด้วยสูตร สิบห้า สิบห้า ทุก ทุกหนึ่งเดือนนะครับ ต้นแค่นี้ก็ใส่ประมาณสองกรัมห่างจากโคนต้นประมาณศอกหนึ่งนะครับ แล้วก็รดน้ำ จริงๆรดน้ำตามเออโทษทีรดน้ำก่อน ใส่ปุ๋ยแล้วก็รดน้ำตามนะครับ พอเขาออกดอกมาแตก แตกยอดอ่อนออกมาสัก สักเอ่อ สองเซนนะครับเราก็ใส่ปุ๋ยดกที่เคย นำเสนอก็คือสูตร สิบห้า สิบห้า บวกด้วย อ่า เอ่อสิบแปด สี่สิบหก ศูนย์นะครับ ถ้าใบอย่างนี้ที่อยู่ใบเก่าเนี่ยเรารูดทิ้งเลยนะครับแย่งอาหาร ไม่มีประโยชน์ นี่ครับ ไม่มีประโยชน์ครับรูดออกเลย เดี๋ยวถ่ายทำให้ดูนะว่า ดกจนติดดินนะครับ เดี๋ยวยกขึ้นให้ดู นี่ครับ นี่ผมยังไม่ได้ใส่ปุ๋ย บำรุงผลเลยนะครับก็คือสูตร สิบห้า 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 บวกกับ อ่า ศูนย์ ศูนย์ หกสิบนะครับต้องใส่บำรุงให้หวาน นี่ยังไม่ได้ใส่เลยสงสัยต้องมาใส่แล้ว นี่แหละครับ เดี๋ยวคงต้อง เคลียร์นะไม่ค่อยมีเวลามีแค่เสาร์อาทิตย์ที่มา พอดีผมทำงานประจำด้วยนะครับ นี่ครับรูดออกเลย นี่ก็รูดออก ดอกถ้าจะติดไม่ติด จะมีกลิ่นนะครับดอกที่ติด นี่ไม่ติดหรอก สั้นไม่สมบูรณ์ครับต้องสมบูรณ์หน่อย ต้องบำรุงหนักๆกว่านี้นะครับ ปีนี้เพิ่งมาบำรุงนะครับปีก่อนๆไม่ได้บำรุงครับ ถ้าไม่บำรุง ธาตุที่จะให้ออกดอกก็คือฟอสฟอรัส นะครับถ้าไม่มีฟอสฟอรัสเขาก็ไม่ออกดอก ถ้าเราปล่อยให้เขาออกเองนะครับก็ ลำบากหน่อยครับ เพราะฉะนั้นบำรุงนิดนึงนะครับ สำหรับคลิปนี้ วิธีการที่ บอกนะครับขอทบทวนอีกรอบนึงนะครับก็คือ อยากให้ มะม่วง ผลดกติดดินนะครับ เราจะต้อง ตัดยอด หลังจากเก็บผลผลิตแล้วตัดยอดนะครับ อย่างเช่น อย่างเช่นตัวนี้นะครับ สมมติว่าเราเก็บผลผลิตไปแล้วปุ๊บ อ่าเรา มาตัดยอดตรงนี้ครับ ตัดออกไปข้อหนึ่ง อย่างอันนี้ก็เหมือนกันนะครับเรามาตัดตรงนี้นะครับตัดไปข้อหนึ่ง แล้วบำรุงถ้าเขาแตกยอดออกมาใหม่นะครับ เขาก็จะดอกตามเลย เนี่ยเขาจะแตกยอดออกมาอย่างเงี้ยนะครับ เสร็จแล้วถ้าเขาสมบูรณ์เขาจะแตก แตกดอกออกตามเลยนะครับ แล้วก็ บำรุงด้วยปุ๋ยดก นะครับ นะครับมีหลายรุ่น ต้องบำรุงตลอดนะครับวิธีการ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ